เรื่องเล่าสุดหลอนตอน เปรตนางแป้ เรื่องของเปรตเรื่องนี้ ข้าพเจ้าไม่ได้พบโดยตรงด้วยตัวเอง เพียงแต่เคยรู้จักกับผู้ตายที่เป็นเปรต ขอให้ชื่อเรื่องนี้ว่า เปรตนางแป้ ซึ่งชื่อจริงก็คล้ายๆคำนี้ เมื่อไปปลายปี สองพันห้าร้อยสามสิบ นี้เอง ข้าพเจ้าไปซื้อผลไม้จากเพื่อนรุ่นน้องที่เป็นชาวหมู่บ้านเดียวกันขายอยู่ตรงซอกทางเดินเข้าตลาดพลานก ฝั่งตรงข้ามกับธนาคารกรุงเทพ เขาเรียกข้าพเจ้าว่าพี่ เพราะนับถือข้าพเจ้ามาก อีกทั้งข้าพเจ้าเองก็รักเขามาก ที่ยอมเชื่อฟังข้าพเจ้า เลิกจากอาชีพขายปลามาขายผลไม้แทน ได้บอกกับข้าพเจ้าว่า พี่ นางแป้มันตายแล้ว วันเผาศพมันมีเรื่องประหลาดด้วยนะ นางแป้นี่เป็นน้องสะใภ้ของผู้พูด มีเรื่องประหลาดเหรอ ข้าพเจ้าซัก มีความรู้สึกว่าให้ประหลาดแค่ไหน ข้าพเจ้าก็ต้องตอบได้ คือในงานวันเผานะพี่ ในวัดมีแต่กลิ่นเหม็นเน่าคลุ้งไปทั่ววัดเลย เหม็นจริงๆ กระทั่งกินข้าวกินปลากินอาหารไม่ลงกันเลยทีเดียว ไปดูที่โลงศพก็ไม่มีอะไรรั่ว อุดยาสนิท ดมดูก็ไม่มีกลิ่น พากันเที่ยวดมหาต้นตอกันว่ามันมีกลิ่นมาจากตรงไหน ทีนี้พอเผาศพเสร็จเรียบร้อย ศพก็ไหม้ไปแล้ว กลิ่นก็ยังอยู่ ผู้คนทนกันไม่ไหว รีบลากลับกันไปหมด ลูกสาวคนตายก็รีบกลับบ้าง เอารูปถ่ายของแม่กลับบ้านไปด้วย ปรากฏว่ากลิ่นตามมาด้วยตลอดทาง ก็ช่วยกันดมดูที่รูปถ่าย ที่รูปมีกลิ่น พอมาถึงบ้าน กลิ่นก็เข้ามาคลุ้งอยู่ในบ้าน ลูกสาวก็เลยเอะใจว่าคงเป็นกลิ่นของแม่ จึงบอกว่า แม่แม่ นี่แม่ตามมาจากวัดเหรือ ทำไมทำกลิ่นเหม็นอย่างนี้ หนูทนไม่ไหว แม่ออกจากบ้านไปเถอะนะ ไปอยู่ที่อื่นเถอะ ไม่ไหวแล้ว ลูกก็บ่นซ้ำๆซากๆอยู่อย่างนั้น สักครู่ใหญ่ กลิ่นก็จางลง แต่ออกไปอยู่ที่กอหญ้าใหญ่ข้างทาง ซึ่งไม่ห่างจากบ้านมากนัก ตรงนั้นมีทางคนเดินผ่าน ใครเดินไปเดินมาก็ต้องได้กลิ่นรุนแรงแทบสะอึกทุกคน ต่างพากันมองหน้า หาว่ามีสุนัขตายบ้างหรือเปล่า หรือว่ามีอะไรเน่าๆบ้างก็ไม่เห็นมี พอมีผู้คนโวยวายว่า นี่มันกลิ่นเดียวกับที่ไปงานเผาศพนางแปที่วัด ลูกสาวก็ไปพิสูจน์ดู ก็เห็นว่าเป็นกลิ่นเดียวกับที่อยู่ในบ้านเมื่อกี้นี้จริงๆ นี่มันเป็นอะไรกันนะพี่ เล่าจบแล้วเพื่อนก็หันมาถามข้าพเจ้า อย่างนี้เขาเรียกว่าเจ้าแป้มันเป็นเกิดเป็นเปรตชนิดหนึ่งที่มีกลิ่นเน่านะ เปรตมันมีเป็นสิบสิบชนิดเลยแหละ บางพวกก็มีแต่กระดูก บางพวกก็มีแต่เนื้อ บางพวกมีขนเป็นเข็มเป็นอาวุธ นี่พวกเจ้าแป้นี่เป็นเปรตชนิดที่มีกลิ่น ข้าพเจ้าตอบ นึกถึงคนตายซึ่งอายุน้อยกว่าข้าพเจ้ามาก อาชีพคือเที่ยวหาบขนมจีนขาย เวลาข้าพเจ้าพักอยู่กับบิดาในสมัยก่อน เคยซื้อกินบ่อยๆ ต่อมารู้ว่าทำไม่สะอาด ไม่นึกถึงคนกินว่าจะท้องเดินท้องเสียอย่างใด จึงเลิกซื้อกิน แล้วเจ้าแป้นี่มันไปทำเวรทำกรรมอะไรนักหนาละฮะ ถึงต้องไปเป็นเปรตอย่างนี้ ข้าพเจ้าซักเพื่อนต่อ ความจริงผู้ตายไม่ใช่น้องสะใภ้แท้ๆ เพียงแต่สามีของนางเป็นลูกพี่ลูกน้องกับเพื่อนของข้าพเจ้า อ้อ แล้วแก้เรื่องกลิ่นเหม็นหรือยังล่ะ เพื่อนบ้านมิแย่ไปตามๆกันหรือเนี่ย ข้าพเจ้าถามต่อ พวกลูกๆเขาก็ไปพูดตรงกอหญ้าที่ส่งกลิ่นเหม็นนั่นแหละพี่ ว่าจะไปทำบุญที่วัดให้นะ จะได้หายเหม็น แล้วหายไหมล่ะ ข้าพเจ้าซัก ก็หายนะพี่ ฟังคำตอบแล้วก็โล่งอก นึกว่าไปเกิดที่อื่นเลิกเป็นเปรตเหม็นๆ แต่เปล่า อีกหลายเดือนดูเหมือนจะเป็นตอนปีใหม่ ช่วงพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นี่เอง เมื่อพบกับเพื่อนอีกครั้งในการไปทำบุญปล่อยปลา เพื่อนก็บอกว่า พี่พี่ ตอนนี้นางแป้มันไปเกิดเป็นผีตัวสูงโย่ง มองไม่เห็นลำตัวท่อนบนเลยนะ ใครเห็นอีกละคราวนี้ ข้าพเจ้าถาม ผัวมันเป็นคนเห็นเองเลยพี่ เล่าไปเลย พี่จะฟัง จะได้จำเอาไปเล่าให้ผู้คนที่พี่ต้องไปบรรยายธรรมตามที่ต่างๆ ได้ฟังเป็นวิทยาทานนะ หนูก็ได้บุญด้วย พี่ก็ได้ แต่สงสัยเจ้าแป้มันจะไม่ได้ เพราะมันไม่รู้เรื่อง ข้าพเจ้าว่า แล้วก็นิ่งคอยฟังอย่างสนใจ มีอยู่วันหนึ่ง ตอนเย็นใกล้ค่ำโพล้เพล้หน่อย เจ้าปีสามีของนางแป้ มันคิดถึงเมีย มันนั่งร้องไห้อยู่ที่เชิงบันไดหน้าบ้าน ปากมันก็ส่งเสียงเรียกออกมา ไม่ต้องกลัวใครเห็น เพราะไม่มีใครอยู่เลย ทั้งสามบ้านสี่บ้านในกลุ่มนั้น คนบ้านอื่นๆยังไม่กลับจากไร่อ้อยกันสักบ้าน แป้เอ้ย เอ็งอยู่ไหน ข้าคิดถึงเอ็งเหลือเกิน ตั้งแต่เอ็งตายไปแล้วเนี่ย ข้าต้องนั่งแก่วอยู่บ้านคนเดียว กับข้าวกับปลาทำกินเองก็ไม่อร่อย เหมือนที่เอ็งทำให้กิน ลูกๆมันก็ยุ่งอยู่กับเรื่องผัวเรื่องเมีย เรื่องลูกของพวกมันกันหมด ไม่มีใครคิดถึงข้าเลย เงินทองที่มีอยู่มันก็กำลังจะหมด นี่หมดแล้วข้าคงอดตาย ไปขอข้าวลูกคนไหน มันก็คงไม่ให้กิน แป่เอ้ย ข้าคิดถึงเองจริงๆ เองอยู่ไหนมาหาข้าบ้าง คนเล่าหยุดพักเหนื่อยเล็กน้อยแล้วถามว่า พี่พี่ผีมันได้ยินเสียงคนเรียกด้วยหรือ ข้าพเจ้าก็ตอบว่าถ้าผีตนนั้นอยู่ใกล้ๆหรือกระแสจิตเขารับได้เขาก็ได้ยินเพราะเขามีกายละเอียดกว่าพวกเราไม่ใช่แค่ได้ยินอย่างเดียวนะเขาเห็นเราด้วยมีแต่เรามองไม่เห็นเขาไม่ได้ยินที่เขาพูด มิน่าเจ้าปีมันเล่าว่าพอมันนึกถึงเมียมันเท่านั้นแหละมีเงาวูบมายืนทะมึงทึงอยู่ข้างหน้าตอนแรกคิดว่าเงาต้นไม้ก็เงยหน้าขึ้นมามองก็ไม่เห็นมีต้นไม้อะไรอยู่ตรงหน้าเห็นเป็นที่ว่างเปล่า เห็นแต่เงาดำๆนั้นสูงลิบลิ่วขึ้นไปไม่เห็นท่อนบนเลย แล้วหมาก็หอนกันใหญ่เงานั้นมีอาการโยกเยกโยกเยกย้ายไปย้ายมาทั้งที่เวลานั้นไม่มีลมพัดเลยสักนิดเดียวเจ้าปีมันมองอย่างสงสัยเต็มทีคิดไปคิดมามันก็คิดว่าเรื่องจะเป็นนางแป้แล้วพอคิดได้เท่านั้นแหละวิ่งเพ่นอ้าวขึ้นบ้านไปนอนคุมโปงตัวสั่นงันงกเลย พอเล่าจบคนเล่าก็หัวเราะคนฟังอย่างข้าพเจ้าก็หัวเราะตามไปด้วยทั้งขำทั้งสมเพชคิดถึงผีเรียกให้มาหาพอมาจริงๆกลับทั้งกลัวทั้งเกลียดอย่างตอนต้นที่ส่งกลิ่นเหม็นในบ้านลูกสาวลูกสาวก็ไล่ให้ออกไปให้พ้นจากบ้าน นึกไปแล้วก็น่าอนาจใจ เมื่อยังมีชีวิตอยู่ก็รักใคร่ผูกพันกันดีพอตายลงก็ไม่มีใครยอมให้อยู่ในบ้านด้วย เปรตรายนี้นอกจากจะปรากฏร่างให้สามีเห็นแล้วยังไปเข้าฝันเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งแต่เดิมเป็นคนประพฤติผิดศีลข้อสามคือนอกใจสามีไปมีชู้จนต้องเลิกกับสามีไปอยู่กับชู้ ต่อมาคงจะคิดถึงเรื่องบาปกรรมได้จึงสนใจทำบุญให้ทานอยู่บ่อยๆ สตรีคนนั้นเล่าให้เพื่อนของข้าพเจ้าฟังว่าเขาเห็นคนตายในความฝันมีร่างกายสูงมากจนมองไม่เห็นหน้า เงนขึ้นดูเท่าไหร่ก็ไม่เห็นเห็นแต่ท่อนขาทั้งสองเท้าก็ไม่เหมือนเท้าของคนมีลักษณะแบนๆแผ่ออกเหมือนเท้าของเป็ด แต่ตอนฝันนั้นรู้ว่าเป็นเปรตนางแป้เพราะจำเสียงได้แม่นยำ ทั้งร่างนั้นยังออกชื่อสามีและลูกๆจึงมั่นใจว่าใช่แน่ๆนางแป้มันฟ้องว่าทั้งลูกทั้งผัวไม่มีใครทำบุญใส่บาตรให้เลยตั้งแต่ตายแล้วเนี่ยมันได้กินแต่ตอนที่ตายใหม่ๆเท่านั้นเพราะมีการทำศพจึงทำบุญทำทานกัน หลังจากนั้นก็ไม่ได้กินอีกเลย มันมาหาฉันมันขอให้ฉันอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลเวลาตักบาตรให้กินมั่ง ผู้หญิงที่เป็นเพื่อนผีเล่าให้เพื่อนข้าพเจ้าฟังดังนั้น จากนั้นข้าพเจ้าก็ให้เพื่อนเล่าถึงบาปอกุศลที่นางเปรตแป้ทำในสมัยที่ยังไม่ตายเพื่อนำมาคิดเทียบเคียงกับความรู้ทางปริยัติและปฏิบัติเพื่อนจึงเล่าให้ฟังถึงประวัติต่างๆดังนี้ นางแป้เป็นแม่ม่ายมาจากทางจังหวัดเพชรบุรี มาเที่ยวที่หมู่บ้านที่ข้าพเจ้าและเพื่อนอยู่ ได้เกิดรักใคร่ชอบพอกับนายปี ซึ่งเป็นพ่อม่ายมีลูกติด เลิกกับภรรยานานแล้ว ลูกที่มีอยู่โตแล้วก็ไปรับจ้างทำงานอยู่ที่จังหวัดอื่น นายปีกับนางแป้ประกอบอาชีพทำขนมจีนขาย นายปีทำอยู่ที่บ้าน ส่วนนางแป้เป็นคนหาไปขายตามหมู่บ้านต่างๆ มารดาของนายปีมีฐานะร่ำรวย อาชีพของนางคือออกเงินให้เขากู้เอาดอกเบี้ยค่อนข้างแพงกว่าทางธนาคาร ไม่ค่อยต่ำกว่าเท่าตัว เช่นทางธนาคารเอาดอกเบี้ยเงินกู้ร้อยละห้าสลึง แม่ของนายปีจะต้องเอาถึงสามบาทดังนี้เป็นต้น หรือถ้าหากไม่มีทรัพย์สินมาค้ำประกัน ก็มักต้องเสียดอกเบี้ยถึงร้อยละสิบต่อเดือนเลยทีเดียว นางตี้ซึ่งเป็นแม่ของนายปี อายุแปดสิบปีเศษ ก็ต้องวานสะใภ้ให้ช่วยเก็บดอกเบี้ยให้ด้วย ในเวลาที่ไปขายขนมจีนผ่านบ้านลูกหนี้ นางแป้เก็บได้และก็คดโกงเอาเสียเองบางส่วนอยู่เสมอ เพราะถือว่าแม่สามีอายุมากไปทวงเองไม่ไหว สามีภรรยาคู่นี้ แม้จะมีบ้านหลังเล็กอยู่ข้างหน้าเรือนใหญ่ของแม่ แต่ก็ไม่เคยให้อะไรแก่แม่เลย ไม่ว่าจะเป็นขนมสักชิ้น แกงสักถ้วย รวมไปถึงลูกชายวัยเพียง แปดถึงเก้า ขวบของตน ก็ยังแอบขโมยเงินของย่าเรื่อยมา จนเป็นหนุ่มก็ยังกระทำอยู่ สร้างความเจ็บช้ำน้ำใจให้ผู้เป็นย่ามาก พ่อแม่ก็ไม่อบรมสั่งสอนหรือลงโทษลูก กลับเห็นดีเห็นงามด้วย ต่อมาทั้งนายปีและนางแป้และลูกชายลูกสาว เห็นว่านางตี้มีอายุมากแล้ว ถ้าปล่อยให้ตายไปโดยไม่มีพินัยกรรม พี่ๆน้องๆของนายปีที่อยู่ในที่ต่างๆ ก็จะกลับมาขอแบ่งสมบัติ ทั้งสามจึงทำความดีเอาใจนางตี้จนตายใจ ยอมทำพินัยกรรมยกทรัพย์สมบัติต่างๆ ตลอดจนบ้านเรือนไทยสองหลังแฝดก็เขียนยกให้หลานสาวแล้วก็หลานคนเล็กที่เป็นลูกของนายปีกับนางแป้ เมื่อพ่อแม่ลูกครอบครัวนี้หลอกผู้เป็นย่าได้สมใจแล้ว ก็ปล่อยปละละเลย ไม่ดูแลนางตี้อีกต่อไป แม้นางตี้จะขอให้ช่วยดูแลเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยอย่างไร ทุกคนก็เพิกเฉย ท้ายที่สุดเมื่อมีการทะเลาะกัน ในเย็นวันหนึ่ง คนเหล่านี้ก็ช่วยกันไล่นางตี้ออกไปจากบ้านของนางตี้เอง อ้างว่าเขียนพินัยกรรมยกให้หลานสาวแล้ว แล้วนางตี้ก็ต้องหมดสิทธิ์ เรียกว่าใช้กฎหมายไม่จริงมาขู่ นางตี้เสียใจมาก ออกปากสาปแช่งต่างๆนานา ชาวบ้านบางคนที่รู้กฎหมาย อดทนอยู่ไม่ได้ จึงชี้แจงให้นางตี้ทราบว่า ถ้ายังไม่ตายก็สามารถเปลี่ยนพินัยกรรมได้ นางตี้จึงเปลี่ยนพินัยกรรม ยกทรัพย์สมบัติให้หลานชายคนหนึ่ง ซึ่งเป็นลูกของลูกสาวอีกคนของนาง ตอนเย็นวันที่นางแป้รู้ข่าวว่าแม่สามีเปลี่ยนพินัยกรรมนั่นเอง นางแป้ก็ตกใจจนหมดสติ เมื่อฟื้นขึ้นมาก็ถึงกับเป็นอัมพาต เคลื่อนไหวร่างกายไม่ได้ พูดไม่ได้ ทุรนทุรายทุเรศทุรัง ผ้าผ่อนไม่ยอมนุ่งอยู่เป็นแรมเดือน จนถึงแก่ความตาย ชีวิตนางแป้ ปกติก็เป็นคนโลภจัด การค้าขายขนมจีนของนาง นางไม่ต้องซื้อผักต่างๆที่ใช้กินกับแกล้มกับขนมจีน นางจะใช้วิธีเด็ดเอาจากไร่จากสวนที่ชาวบ้านปลูกไว้ โดยไม่ขอ เรียกว่าอทินนาทานเหล่านี้เป็นอจินกรรม กระทั่งในวันพระมีผู้คนไปทำบุญที่วัด นางแป้นำขนมจีนไปขาย เพื่อให้ผู้คนซื้อทำบุญ แต่ตัวนางเองไม่เคยแบ่งขนมจีนแม้แต่คำเดียว เพื่อไปถวายพระภิกษุสงฆ์เลย คนที่มีจิตใจตนีจัด ไม่เคยบริจาคทานไว้เลย แถมใจคอยังหมกมุ่นครุ่นคิดอยู่แต่เรื่องอยากได้ของผู้อื่น จึงต้องไปเกิดเป็นเปรตอดอยากดังนี้ ถ้าจิตใจมีโทสะกล้าขึง เครียดแค้นกดเคืองเสมอ บางทีถึงขั้นทุบตีทำร้ายผู้ที่ตนไม่พอใจ ทำทุกข์ร้อนให้คนอื่นด้วยโทสะของตน ถ้าอีกฝ่ายเป็นคนดีมีศีลธรรม บาปก็จะยิ่งเพิ่มพูน พวกนี้ตายไปแล้วต้องตกนรก ส่วนพวกที่มีโมหะกล้าแข็ง ไม่รู้เรื่องรู้ราว ไม่มีปัญญา ไม่รู้อะไรอะไรตามเป็นจริง ก็จะไปเกิดเป็นเดรัจฉานบ้าง อสุรกายบ้าง ยกตัวอย่างเช่น ชอบแต่งตัวให้สวยให้งาม ไม่รู้ตามความจริง ว่าร่างกายนั้นเป็นของไม่แน่ไม่นอน เปลี่ยนแปลงเสื่อมสลายได้ตามกาลเวลา ก็หลงตกแต่งจนเกินกว่าเหตุ ปล่อยพ่อแม่อดอยากไม่เลี้ยงดู แต่เอาเงินไปซื้อเครื่องสำอางราคาแพงๆ เพื่อตกแต่งร่างกายจนเกินจำเป็น ประเภทนี้ตายแล้วก็ต้องไปเป็นเดรัจฉานที่ชอบแต่งตัว หรือมีสีกายสวยงามเหมือนเสื้อผ้าที่ชอบแต่ง เช่นนกแก้ว นกหงส์หยก ส่องกระจกกันทั้งวัน หรือพวกไก่ฟ้าพญาลอ นกยูงต่างๆเป็นต้น ถ้าลืมตัวคิดว่าตนเองใหญ่ มัวเมาประมาทในอำนาจวาสนา มีมิจฉาทิฏฐิ ใช้ยศศักดิ์ของตนทำร้าย ทำอันตราย เบียดเบียนผู้อื่นให้ต้องลำบากทุกข์ยาก ถ้าผู้ถูกรังแกเป็นผู้ที่อยู่ในคุณธรรมแล้ว คนประเภทดังกล่าว ตายแล้วก็คงได้ไปเกิดเป็นอสุรกาย ชนิดที่มีโทษร้ายแรงในโลกันตริยนรก ขอขอบคุณที่มา อุบาสิกาทวิน หรือบุญทรงวัตติรางกูล